ในความสุขตามธรรมดาที่มันยังมีอะไรที่หนักหนักอยู่มันไอ้การหวังเอาความเพียงเพียงความสนุกนี่มันน่าน่าสงสาร <c oughs> ในความสุขก็ยังมีทั้งสุขร้อนและสุขเย็นต้องเอาสุขเย็นสุขทีไ่ไม่ไม่ไม่ต้องแบกต้องหามไม่ต้องทน มันก็เลยเป็นสันติหรือว่านิพพานนไเปเลยจึงจะเป็นสุขเย็นสุขโขธรรมดานี่ยังไม่ไม่ไม่ไมแน่นอนออการจะมัวมัว,มวลงไหลในความสนุกอยู่นี่มันก็น่าสงสาร หลักธรรมะแท้ๆมันก็มีพอสำหรับให้เราได้รับความสุขสงบเย็นในชีวิตนี้ไม่ต้องพูดถึงต่อตายแล้วกันให้ลำบากยุ่งยากส่วนเรื่องที่จะว่าจะไปประพฤติเลวหรือคดโกงแล้วเอามันแลกเอาความสนุกนี่มันก็ยิ่งโง่ลึกซึ้งลงไปอีก แต่ดูความแล้วปัญหานี่มันก็ตอบว่าเกี่ยวคนตายแล้วศูนย์หรือไม่บอกวไม่มีคนที่จะตายถ้าท่าจะถามว่าไอ้ที่เรารู้สึกว่าเรามีคนมีเราอยู่นี่ยจะว่าอย่างไง <c oughs> แล้วก็ว่าถ้าอย่างนั้นต้องถือว่าถ้าเหตุปัจจัยที่จะให้ ศูนย์ให้ให้ให้ไม่เกิดอีกมีมันก็ก็ไม่เกิดอีกถ้าเหตุปัจจัยยห้เกิดอีกมีมันก็เกิดอีกแล้วแต่คนคนนั่นมันจะสร้างเหตุปัจจัยชนิดไหนในส่วนที่ว่าหาความสนุกทางโลกไปดีกว่านี่ก็บอกว่า ตามใจทีถ้าเห็นว่าดีกว่าวก็หมายความว่าคนนั้นมันยังไม่รู้จักอะไรที่ปัญหาต่อไปมีว่าถ้าตายแล้วเกิดวิญญาณก็มีจริงผีสางก็คงมี แต่วิญญาณที่ไหนมาเกิดกันมากมายจนมนุษย์จะล้นโลกอยู่แล้วไอ้ยังนี่มีคนเคยคิดเคยคิดและเคยถามกันมากถ้าวิญญาณตาตัวต่อตัวสำหรับตายแล้วไปเกิดตัวต่อตัวอย่างนี้เรื่อยคนก็จะไม่ไม่มากขึ้นในโลก มันจะเท่าเดิมมันตัวต่อตัวเรื่อยไปทีนี้ลืมนึกไปว่าคนคนหนึ่งเกิดมาก่อนจะ,จะตายนี่สืบพันออกมาสองสามคนหรือหลายคนเอาวิญญาณไหนมาเกิดถ้ามันมันมีตัวต่อตัวมันก็มันก็ไม่มีใครเกิดขึ้นมาได้มันต้องมีวิญญาณที่แบง่งหรือเฉลี่ยมาให้ได้เรื่อย ให้เด็กๆเ,เกิดมาได้เรื่อยคนที่เป็นหัวโบราณเขาเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่มันมันมีมีมมบุญมีวาสนาสูงขึ้นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็มาสูงขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้ตามกฎเกณฑ์ของการเวียนไหวในวัฏฏะสงสาร ตัดแต่ช้านมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ทีนี้มันก็มากพอ,อนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาสามัญที่พอจะเห็นกันอยู่แล้วแต่เรียนวิทยาศาสาตร์ก็เ <c oughs> ชื่อว่าไอ้วิวัฒนาการของสัตว์ที่ต่ำต้อยมันก็เป็นมาเป็นสัตว์สูงเป็นมนุษย์มันก็ตอบปัญหานี่ได้นี่คนที่ไม่เรียนวิทยาศาสตร์มันก็เชื่อตามคติ ที่ได้รับการสั่งสอนมาทางศาสนาว่าสัตว์เรียนไหวในวัฏสงสารมากข้าวมันดีขึ้นดีขึ้นที่เลวก็เลวไปแล้วมันก็กลับมาดีขึ้นดีขึ้นก็ได้มันก็มีเอวิญญาณที่มาเกิดเป็นมนุษย์มากขึ้นมากไม่จำกัดเหมือนกันแต่ว่าการตั้งคำถามอย่างนี้ไม่ใช่คำถามของพุทธบริษัทหรือเกี่ยวกับพุทธศาสนา เราเป็นพุทธบริษัทเราจะไม่มามัวตั้งคําถามแบบนี้เป็นคําถามไที่เรียกว่าปัญหาโลกแตกหรือปัญหาเสียเวลาไม่ใช่เงื่อนต้นของพรหมจรรย์อย่าไปบ้ากับมันตั้งปัญหาว่าที่เกิดอยู่เดียวนี่ทำอย่างไรจึงจะไม่มีความทุกข์ ปัญหากองพุทธบริษัทมีท่านี้ว่าที่มันเกิดอยู่เดียวนี้ทําอย่างไรจึงจะไม่มีความทุกข์ <c oughs> แล้วก็ศึกษาไปพิจารณาไปว่าทําอย่างไรจึงจะไม่มีทุกข์ในที่สุดมันก็ไปพบว่าอ้าวคนไม่มีอย่าไปโง่ว่ากูมีตัวกูมีอย่าเกิดความยึดมัน่นถือมั่นแล้วจะเป็นทุกข์ศึกษาไอ้เรื่องสุญญาตาอย่างที่บรรยายมาแล้วตลอดเวลานี่ ไม่มีตัวกูไม่มีคน <c oughs> ก็ไม่มีทุกข์นะแล้วก็ไม่ต้องตอบว่าวิญญาณไหนมาแต่ไหนวิญญาณไหนไปเกิดที่ไหนมันเป็นเรื่องบ้าไม่มีประโยชน์ไม่คุ้มแก่เวลาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี่ทำอย่างไรจึงจะไม่มีความทุกข์จนกว่าถึงที่สุดคือดับไปไม่เหลือ